สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับช่องเกจิดังแห่งสยามกันครับ วันนี้ช่องของเราจะมาขอนำเสนอเรื่องราวพระเครื่องที่เรียกว่าเป็นหนึ่งพระเครื่องที่เรียกว่าอยู่ในความฝันของผู้ที่อยากสะสมพระเครื่องก็ว่าได้ครับ เรียกว่าเป็นราชาแห่งพระหล่อเลยก็ได้ครับ นั่นคือพระหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ประวัติการจัดสร้างหลวงพ่อเงินนั้นเรียกว่าเป็นคณาจารย์เกจิที่ได้รับความ เห็นที่ตรงกันว่าเป็นสุดยอดเกจิแห่งเมืองพิจิตร มีเวทมนต์คาถาและสิ่งอัศจรรย์ ประจักษ์กันเป็นเรื่องราวตำนานต่อเนื่องนะครับ พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนั้นจึงได้รับความสนใจและอยากมีคนเช่าหาได้มาครอบครองเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนั้น จัดเป็นพระรูปหล่อเกจิองค์แรกที่ได้รับความนิยมสูงสุด ราคาแพงที่สุด ในวงการสากลของพระเครื่องต่างยอมรับกันว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาโดยเฉพาะนะครับ พิมพ์ขี้ตา สร้างขึ้นเป็นชุดแรกที่ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ตามด้วยรูปหล่อพิมพ์นิยม ซึ่งยอมรับกันว่าสร้างโดยช่างบ้านช่างหล่อและมาทำพิธีหล่อที่วัดบางคลาน ทั้งจากหลักฐานเอกสารรวมถึงการสืบค้นจากข้อมูลต่างๆ ของช่องเรานะครับ โดยสรุปได้ว่า พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานั้นสร้างที่วัดท้ายน้ำ รวมถึงวัดบางคลาน มีการจัดสร้างกันหลายครั้งนะครับ และมีหลากหลายพิมพ์ รวมถึงที่น่าสนใจ ทำให้รู้ว่าพระเครื่องที่สร้างทันยุคการปลุกเสกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หรือหลวงพ่อเงินพุทธโชตินั้น จะแบ่งยุคและสายตรงในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลก ที่เน้นการพิจารณาจากกระแสโลหะ ที่ทันยุคทันสภาพธรรมชาติเป็นสำคัญนะครับ โดยไม่ได้ยึดทางสายแข็งที่เน้นสีพิมพ์นิยม ในวงการพระเครื่องปัจจุบัน ดังนั้นต้องแยกกันให้ออกครับว่าเซียนในพื้นที่มักจะดูที่ ตัวเนื้อแร่มวลสารส่วนเซียนทางภาคกลางนั้น จะมองในเรื่องของสีพิมพ์หลัก ไม่ว่าจะเป็นข้อถกเถียงกันอย่างไรครับ เราก็ลองพิจารณากันดู โดยเฉพาะ ถ้าหากการสรุปอย่างคร่าวๆที่เราได้ศึกษาแล้วนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นยุคสมัยมากกว่าครับ โดยทางช่องเกจิดังแห่งสยามได้แบ่งเป็น5ยุคสำคัญดังต่อไปนี้ครับ เน้นย้ำเป็นการศึกษาด้วยการรวบรวมข้อมูลจากทีมงานนะครับ ไม่ได้มีตำรับตำราที่เป็นรายลักษณ์อักษร ทำเป็นรูปเล่มทำให้ได้อ่านและเข้าใจได้โดยง่ายเนื่องจากพระเครื่องของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั้นมีการจัดสร้างที่เรียกว่าสับสนและวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ หากพี่ๆไม่เชื่อ ลองศึกษากันได้ครับและนำข้อมูลมาแชร์กันได้เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังครับ พูดถึงว่าเราจะลองแบ่งออกเป็นยุคสำคัญทั้ง5ยุคนะครับ ยุคที่1เป็นพระเนื้อดินที่สร้างโดยการปั้นมือของหลวงพ่อ ปั้นเป็นพระเครื่องขนาดเล็กๆหรือลูกอม แจกให้กับเด็กวัดและศิษยานุศิษย์จำนวนเล็กน้อยที่ใกล้ชิด ไว้แขวนคอกัน ชั่วร้ายหรือสัตว์มีพิษครับ จำนวนแพร่หลายไม่มีมากนักครับแต่เอกลักษณ์เฉพาะ ไม่อาจจำแนกแยกแยะพิมพ์ทรงได้เพราะปั้นด้วยมือของหลวงพ่อเงินนั่นเองครับ เช่นเดียวกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนั่นแหละครับที่สร้างพระเครื่องด้วยมือปั้นองค์ต่อองค์ ต้องสืบให้ได้รู้จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ทันยุคในช่วงนั้น นอกจากนี้ท่านยังได้เมตตาสร้างตะกรุดผ้ายันแจกให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิด ซึ่งพบอภินิหารมากมายจนเป็นที่เลื่องลือ เรียกว่านี่คือยุคที่หนึ่งครับ ยุคที่สอง รูปหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตา สร้างโดยช่างชาวบ้านในวัดบางคลานนี่คือยุคที่สองครับ ยุคที่สาม รูปหล่อพิมพ์นิยม สร้างโดยช่างบ้านช่างหล่อกรุงเทพมหานครโดยมาทำพิธีการหล่อที่วัดชนะสงครามเหรียญจอบเล็ก สร้างโดยยายวันช่างสตรีบ้านช่างหล่อ เหรียญจอบใหญ่เป็นพระโรงงานที่โรงงานหล่อรูปเหมือนเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเงินครับวัดชนะสงครามแต่ก็ปลุกเสกที่วัดบางคลานนะครับ ยุคที่ 4 พระเครื่องของหลวงพ่อเงินนั้นที่จัดสร้างโดยลูกศิษย์ใกล้ชิดในวัดบางคลาน แนะนำให้หลวงพ่อเงินปลุกเสกได้แก่รูปหล่อพิมพ์โบราณหลวงพ่อเงิน ที่จัดสร้างโดยอาจารย์แจ๊ะวัดบางคลานศิษย์ใกล้ชิด ซึ่งได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานต่อจากหลวงพ่อเงิน ได้แก่รูปหล่อพิมพ์โบราณซึ่งมีขนาดเล็กกลางใหญ่ และรูปหล่อหน้านกฮูกใหญ่ครับ ซึ่งพระรูปหล่อพิมพ์นี้ในวงการเล่นหาสร้างราวๆปีพุทธศักราช 2472 หลังการมรณภาพของหลวงพ่อเงิน แต่ทว่า เป็นความเชื่อของเซียนสายตรงในวงการพระเครื่องสายหลวงพ่อเงิน เขตจังหวัดพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลก ต่างพากันยอมรับว่าพระพิมพ์นี้ทันยุคหลวงพ่อเงินแน่นอน ก็เอาเป็นว่าละครับ ประวัติศาสตร์ใครยังไม่ทันก็เรียกว่าต้องเอามาถกเถียงกันก่อนละครับ พระรูปหล่อในชุดนี้เล่นหากันอย่างเงียบๆกันมานานแล้วครับที่ 5 พระเครื่องหลวงพ่อเงินที่จัดสร้างโดยลูกศิษย์ใกล้ชิดต่างวัด โดยสร้างในวาระสำคัญต่างๆและเพื่ออาศัยบารมีอันแผ่ไพศาลของหลวงพ่อเงิน นำไปให้เช่าเพื่อเป็นการทนุบำรุงพระศาสนาในวัดต่างๆเหล่านั้น ซึ่งมีการปลุกเสกทันยุคของหลวงพ่อเงินทุกวัดนะครับเนื่องจากว่าพระยุคที่ 5 นี้ที่เราแบ่งกลุ่มไว้อาจจะไม่ได้ออกในวัดบางคลานแต่เนื่องจากว่าบารมีของหลวงพ่อเงินพุทธโชตินั้นท่านมีเมตตามีจิตใจจะทำนุบำรุงพระศาสนานอกจากวัดบางคลานแล้วท่านยังไปออกในหลายหลายวัดที่ลูกศิษย์ลูกหาได้นำการนิมนต์เชิญท่านไปครับ และหลังจากนี้เราจะพบกันว่าพระเครื่องที่ออกนอกวัด ที่ทันยุคหลวงพ่อเงินโดยมีการ บันทึกว่า หลวงพ่อเงินได้ปลุกเสก ประกอบไปด้วยดังนี้ครับ 1. ทางวัดวังตะโกได้จัดสร้างพิมพ์ขี้ตานิยมจอบเล็กจอบใหญ่ขึ้นเป็นชุดแรกมีทั้งเนื้อทองเหลืองทองแดงตะกั่วสำริดเนื้อเงินทองคำแล้วแต่ฐานะกันครับ นี่คือพระเครื่องที่ออกทางวัดวังตะโกต่อไปวัดท้ายน้ำซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินไปไปมามาครับและมีรูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเงินสร้างในขณะที่ท่านมีชีวิต และที่วัดนี้ โดยพระครูฟุ้งลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อเงิน ก็ได้สร้างพระเครื่องรูปหล่อทั้ง4ชนิดเช่นเดียวกับวัดวังตะโกครับ โดยให้หลวงพ่อเงินปลุกเสก วัดหลง หลวงพ่อหอมได้สร้างพระเนื้อดินล้วนๆ พิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตา พิมพ์พระเจ้า5พระองค์รวมถึงพิมพ์ซุ้มกอและพิมพ์สังกจายเป็นอีกหนึ่งวัดครับที่ได้ความเมตตาจากหลวงพ่อเงินพุทธโชติในการจัดสร้างพระเครื่อง และยังมีวัดอีกหลายๆวัด ที่ยังมีการระบุข้อมูลไม่ชัดเจนว่าออกในรุ่นใดบ้างแต่ทางทีมงาน ได้ไปศึกษามาและได้รายชื่อวัดดังต่อไปนี้ครับ 1. วัดบางมูลนาค 2. วัดคงคาราม 3. วัดท่าฟ้อ รวมถึงวัดใหม่คำวันก็เรียกว่าเป็นพระเครื่องที่หลวงพ่อเงินนั้นได้ทำการพุทธาภิเษกหรือเมตตาเสกให้นะครับ แต่แล้วแต่ละวัดนั้นจะออกรูปแบบพิมพ์พระเป็นอย่างไร ต้องแล้วแต่ทางวัดจะจัดสร้างในยุคนั้นครับ การที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินพุทธโชตินั้นท่านถือว่าเป็นพระอริยะหรือพระอรหันต์ท่านมีจิตในการปลุกเสกพระเครื่องเชื่อเถอะครับแสจิตของหลวงพ่อเงินพุทธโชตินั้นเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญเมื่อได้เพ่งไปแล้วท่านเป็นพระผู้ทรงอภิญญา ทำให้เกิดประสบการณ์กับพระเครื่อง พระเครื่องในแต่ละยุคนั้นเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่หลวงพ่อเงินได้มอบมรดกไว้ให้กับคนไทยยุคหลังรวมถึงลูกหลานด้วยนะครับ น้อยรุ่นนักที่เป็นพระเครื่อง ตำนานกว่าร้อยกว่าปีแต่ยังคงชื่อไว้ไม่แพ้หลวงพ่ออื่นๆนั่นคือหลวงพ่อเงินพุทธโชติ วันนี้ช่องของเรา ได้นำเสนอเรื่องราวเรียกว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องรูปหล่อแห่งเมืองไทยที่เรียกว่าแพงที่สุดและ หายากที่สุดแต่ไม่เป็นไรครับ ทางช่องของเราได้ศึกษาข้อมูลกันมาแล้วยังมีรายชื่อวัดที่เราได้แจ้งไปหากพี่ๆได้ไปศึกษากันแล้ว ก็สามารถไปศึกษาตามเก็บสะสมพระเครื่องที่ออกจากวัดที่เราได้ทำการพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็สามารถจะเช่าหาในราคาที่ยังจับต้องได้นี้ช่องของเราขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ครับหากพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้เต็มที่ครับเรายินดีเปิดรับทุกฟังข้อความคิดเห็นวันนี้ช่องเกจิดังแห่งสยามต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับเจอกันในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ